ติโกอากาลิ เอหิปัสสิโกโอปนายิโก
มี ชนชาวต่างชาติมา
ปัจจตาเวทิตาโพวิน วิติสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก
บัวบาน
หิปัสสิโก
บัวบานถือดอกไม้ด้วย
โอปนายิโก
นี่ครับเรามาดู
ทุกคนบรรมือขึ้น
ช้าง ช้างสีแดง เขามา หาพ่วงหาเพื่อนหาฝูง อืม ลองพระ
พุทธเส
บัวบานไหว้พระ
ปูเชมิ ธัมมัสเส
บัวบานไหว้พระ
ปูเชมิ
สังเกตนะครับ
ธัมโมจักรวาล
อ่า
สังโฆปณิพาน ปัจนปัจจโยโหตุ กายกรรม
วันนี้ก็เป็นวันวิสา หรือว่าวันอะไรผมจำไม่ได้แต่ว่า มีเวียนเทียนนะครับวันนี้มีเวียนเทียนก็เลย เอ่อนัดช้างมารวมตัวกันนะครับ แล้วก็จะมีพ่อเฒ่าพ่อแก่ มีบัวบาน ข้างหลังนะครับแล้วก็มีช้างอีกหลายๆเชือกเดี๋ยวจะถ่ายเก็บรวมๆมาให้ดู ปลาตกมันบ่นี่ ตกมันบ่นี่
มาสร้างตกมัน
มาสร้างตกมันเลยนี่
เออซื้อมัน
ธันวาครับธันวา
เออ เออ เห็นไหม เอาเราแน่แน่
<laughs> ช้างน้อยตัวใหม่
ไหนโลนไหนโลน
นี่คือธันวา พี่ๆก็ดมหำธันวา
คิดถึงบรรดาญาติโยมชาวบ้าน แต่ว่า ของชาวทุกคน วันนี้เป็นวันมาฆบูชา
จับหางธันวา
วันสำคัญวันหนึ่งทางพุทธศาสนา ขอใครขอเรียนเชิญเจริญพร หลังวัด
บัวบานไป
ทุกคนเลยนะทุกคนไม่ใช่บอกจนว่าเป็นใครผู้ใดผู้หนึ่ง
ทักทายธันวาหน่อย
ไม่รู้ชื่ออะไรบ้าง
ดมดม ดมดม
จะเป็นชื่ออะไรก็ออกมาไปเถอะ
<laughs>
ไม่หลวงพ่อจะไม่ได้อยู่บอกกล่าว
โอ้
นี่กี่ปีเนี่ย
เมื่อช่วงเช้าก็
สามปีแล้วสามปี นี่ไม่สนใจอะไรครับ
เข้าใจว่าทุกคนก็คงจะเข้าใจ คงจะทราบคงจะรู้กันโดยทั่วหน้ากันโดยที่ไม่ต้องบอก
อืม ให้มาทักทายน้องไม่สนใจเลย
หลวงพ่อก็ไม่ได้อยู่วัด
ทักทายกันแล้ว
มาเห็นไหมเห็นไหม
ธันวาอายุ น่าจะ พี่เล็กมันสองสองปียัง
ปีหนึ่งเดือนครับ
สองปีหนึ่งเดือนครับสามปีครับคู่กัน
เดี๋ยวบีก็บีกันเนี่ยก่อนไปกัน
สองปีกับสามปี
ตันแล้ว
นี่ครับมาหา ขวัญเงิน
เอ๊ะใจนั่นเลย
อ่าก็เนื่องจากว่า
<laughs> บ๊ายบาย
พ่อก็ไม่ได้อยู่วัด อ่าก็ขอเชิญทางบ้าน
อันนี้ ดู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 
ช่างแฝดอยู่ไหมนี่บอกมาให้หน่อยใคร
น้องเขากลัว
ตะค่ำ <coughs> กี่เดือน กี่เดือน
<laughs>
ยังว่ายังปลอดอยู่ในยี่
จะเป็นไฮไลท์นะครับใน <laughs> ไม่ฟังครับไม่ฟัง
เสือบอก เดี๋ยวไปบอก
นี่ครับนายพลหญิงมาดู
ไปไปแห่น้ำยาตัว
ธันวา
ฮะ ข้าวแล้วบ่ เนาะ คนมาครบหรือบ่ ของผมเหลือน้ำปลาอีกสามตัวแล้วใส่เขาเพื่อน
<laughs>
นี่กับท่านเขาคือกันแล้ว แซมสัน
แซมผูกปลา
ขวัญเมืองแม่น้อย
แซมสั้นขวัญเมืองแม่น้อย
อืม
แม่น้อยหางเผือก
เอาไปปลูกไว้แล้วมันถูต้นไม้ถูยังไปตี มาเถอะมา
บัวบานจอมซน
อ๋อ พวกกับปีอะไร
นี่ก็จะเป็นเอ่อ
กลับขึ้นไปนี่กับไปไปนี่กับไปเวียนพุ่นอีกเนาะ
คน แก่นะครับเอ่อหมอประกำ ในการ
เฮ็ดบุญนี่บ่คือกัน
เวียนเทียน มีหมอประกำมา ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ นะ ก็จะ แห่อ้อม ศาลาเอราวัณ
ไปกินอันนี้ไหม
จะพูดว่าโบสถ์ไม่ได้นะเพราะว่าไม่ยังไม่ได้เป็นวัดเป็นที่พักสงฆ์ นี่ก็จะเป็น บุญเหลือ ใช่ไหม นี่ก็เป็นช้างตัวเล็กอันนี้เป็น ช้างสีแดง ไม่รู้สึกรู้สาอะไรกันแน่ครับ อ๋อ ตาแม่เขาสวยดีนะ <laughs> นี่ ฝรั่งขี่ช้างด้วย
เอาไอโอมาก่อน ไอลี่เอาไว้ทีหลัง
ไม่กลัวเลย ฝาแฝดด้วยครับ
เอาเป็ด เอาไม่อยากลงเลยเอา
<laughs>
เห็นไหมไอโอกับไอลี่
ญาติเลยญาติใบหูตาย
โอลิเวียจะขี่แล้ว
เอามาไหว้พระรับศีลเอาขึ้นมาข้างบนเลยมา
อันนี้ก็เป็น ช้างแฝดนะครับ ที่มาร่วมงาน
หมู่สร้างเตรียมรับศีลเลยเด้อ
อะไรเรา
เดี๋ยว เชิญขึ้นบนศาลาเลยมา
อันนี้มันก็ต้องถ่ายนะผมไม่สองคนนี้
ไหว้พระรับศีลแล้วก็เตรียมเดินเลย
งา
พระสงฆ์เรามาพร้อมหรือยัง
ตัวหนึ่งอ้วนกว่าตัวหนึ่งผอม
อ่ะมา
เอ้ยเอ้ย
คือมาหน่อยแท้
งาออกข้างครับไม่ ไม่จดกันง่ายครับงาแบบนี้งาสวยครับ มันจักปีแล้ว ต่างจากปีแล้ว
เอาขยับมองมานั่งหน้านี่มา
เก้า เก้าปี
เอากระตาตัวถอยนี่ก็ได้
อ๋อ
ถอยนี่ก็ได้มอมนั่งหน้านี่มา
อะไรอะ หกมีนา
เอาตานั่งหน้า
ห้าสาม
ทั้งทั้งผล
นี่อันนี้ก็ช่างแฝดเอา เจอกันไม่ได้ครับ
มอมตั้งนี้มา
จะชนกันอย่างเดียว
อันนี้ก็จะมีเรื่องของพระบรมสารีริกธาตุ
อ่า ตอนนี้ชอบเล่นโซ่แน่เลยครับ เพราะว่าตรง
อาจุดธูปเทียน
ตรงงามีบักโซ่อยู่ นี่ครับเรามาดู <laughs> ช้าง
ทุกคนบนมือขึ้น
ช้างสีแดง เขามา หาพ่วงหาเพื่อนหาฝูง อืม ลอง เจอเพื่อน
ตอนเวลาวันนี้วันสำคัญทางพุทธศาสนาหนึ่งวัน
<laughs> ยังไม่เคยเจอเพื่อนร้อง
คือวันมาฆบูชา ที่มีเหตุเกิดขึ้นสี่ประการ
เอ้ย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 
หนึ่งก็คือพระอรหันต์สองร้อยหนึ่งพันร้อยห้าสิบรูปมาพบกัน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
สองทุกคนได้นัดหมายสามทุกคนเป็นพระ พุทธเจ้าบวชให้สี่ก็เป็นวันสำคัญวันมาฆ
นี่นะครับ
บูชา พุทธบูชา
ตื่นตื่นครับ
มหาเตชวันโต
เห็นคนเยอะ
ธรรมบูชา ธรรมพุทธเส
พระ บัวบานไหว้พระ
ปูเชมิ
เอ
ธัมมเส
หิ
บัวบานไหว้พระ
มาเส
ปูเชมิ
ปูเชมิ
นี่
สังฆเส
สังฆเส
ปูเชม
บัวบานไหว้พระครับ
ิ
ปูเชมิ
อัสสวาท
อัสสวา
ปัญจพุทธา
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะมามิหัง
จะนอนอย่างเดียว
ปัสสวาท
อัสสวา
ปัญจธรรมา
มิหัง
นิสวาท
อันนี้ก็
อัสสวา
ปัญจสังฆา
ช้างแฝดไหว้เหมือนกัน
นามามิหัง
ขาขึ้นด้วย
นามามิหัง
พุทโธอนันตัง
สังเกตนะครับ
โทนันตัง
ธัมโมจักรวาล
อ่า
สังโฆปณิพาน ปัจนปัจจโยโหตุ กายกรรมดี
นี่ขวัญเงินไหว้พระด้วย
คุณพระธรรมก็ดี คุณพระสงฆ์ก็ดี
ขวัญเงินไหว้พระ
คุณพ่อแม่ครูประชาอาจารย์ก็ดี
<laughs> น่ารักไหมครับ
ที่ซึ่งหน้าก็ดี ที่ลับหลังก็ดี
นี่ครับ
ขออโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ โปรดข้าพเจ้าเดินลงมา
ครับ นี่ก็จะเป็นการ เวียนเทียนแล้วนะฮะ
อันดับแรกก็พระที่สองก็ หมอช้าง แล้วก็ทั่วไปสี่ก็ชาวบ้านลูกหลานเรา
อันนี้คือหลวงเจ้าอาวาสนะครับชื่อพระครูด็อกเตอร์สมุหาร
ช้างคือช้าง เอามา
นี่ก็จะเป็น คณะสงฆ์นะครับ แล้วก็ตามด้วย เอ่อตาลุ่นนะครับ ตาลุ่นตาตุ้ยคือตาผม แล้วก็ยายผม
เอาลงมาลงมาจุดธูปเทียนลงมา
นี่นะครับ เป็น
เอาช้างเตรียมพร้อมนะเอาคนลงมามา ไหนชาวต่างชาติมาตรงนี้เออเอา
เออก็จะมีฝรั่งด้วย
ถ้าพร้อมก็
ชาวต่างชาติ ในการซึมซับวัฒนธรรมไทยนะฮะ
อ้าว
ก็จะเดินเวียนเทียน สามรอบ
อ้าวพร้อมหรือยัง เออ พร้อมหรือยังจุดธูปเทียนหมดหรือยังข้างบน อ่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัส
อิติปิโส
อันนี้คือ
ภะคะวะ
กุยน้อยนะครับสวยน้อย
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ตาลีตาลี
วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลก
<laughs> ก็จะเป็นช้าง
วิทู ตโล
แล้วพระเอกอยู่ไหน
ปุริสธรรมสารติสัตถาเทวสธรรมสารติสัตถาเทวมนุษย์
พระเอกอยู่ตรงกลาง
ลืมไปว่า Wi-Fi ใช้บ่ได้วะ
พุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปัน สุขโตโลกัตตาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัม สัมพุทโธวิชาจร
บุญเหลือครับทำบุญแต่เด็กเลย
ณะสัม โนสุขโตโลกวิทู
แม่เขาตาสวยนะ
ตโรปุริสธรรม
เหมือนไอ้ดาว
สา รติสัตถาเทวมนุสสานัง
พุทโธภะคะวา
วันติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมา
สัมพุทโธ
ตัวนี้ให้ลูกใหญ่ดี
วิชาจารณสัมปันโน
หางกุดหางกุด
สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริส
นี่มีเปิดแบบเท่ๆด้วย อันนี้คือรอบที่สองนะครับ
จารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธโตโลกวิทูตโรปุริสธรรมสารติสัทเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโต
ก็จะเป็นเด็กในชุมชนที่ต้องแต่งตัวแบบเป็นแบบ
ภะคะวะตาธัมโม
เสื้อชาวกุยนะ
สันทิติโกอากา
ชาวชนคนเลี้ยงช้าง
เอ หิปัสสิโกโอปตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก
<laughs> บัวบาน
เอหิปัสสิโก
บัวบานถือดอกไม้ด้วย
โอปะนยิโกปัจจ
บัวบานถือดอกไม้
ตังเว ทิตาโพวิญญูหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ขวัญเงิน
สันทิติโกสวาคาโต
ครับ ก็ในทุกๆปีนะครับ จะมีการจัดงานเช่นนี้ทุกปี
ภะคะวะตาธัมโม
แต่ว่าปีนี้อาจจะ
สัน
มีช้างไม่เยอะเพราะว่า
ติโก อากาลิโก
ด้วยที่หลวงตาติดงานนะครับ
เอ
ก็เลยเพิ่งมาบอกให้ช้างมาแต่ถ้าเป็นทุกปีช้างจะเต็มลานนี้เลยครับ
หิปัสสิโก โอ ปะนยิโก ปัจจ
ก็จะมีชาวต่างชาติแล้วก็มีแขกร่วมงานเยอะ
เว ทิตาโพ
นะฮะ
วินโยหิติสวากขาโต
ก็เป็นวัฒนธรรมของชาวกุยนะครับ คนกับช้างของชาว surin
ภะคะวะตาธัม
โอเคนะครับเราก็ไปดูต่อกัน
สตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนยิโกปัจจ
รอบที่สามครับ
เวทิตาโพวิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
<laughs> ดูบัวบานของเรานะ
สาวกสัง อุ
ยังถือดอกไม้มาอยู่เหมือนเดิม
ชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
บัวบานครับเป็นตัวนำเลย แล้วก็มองมาหาผม
ยายะปฏิปัน
ขวัญเงินธันวา
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
แล้วก็ช้างแฝด
สามีจิปฏิปัน
ไม่เอาลง YouTube พี่
ภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทางจา
โอ้เริ่มมืดแล้วนะ
ตาริปุริส
ต้องไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่ง
ยุคานิอาถาปุริสปุคลา
ประมาณห้าโมงเย็น
เอสะภะคะวะโตสาวกสัง
ไอ้ขี้ดื้อตัวนั้นพยายามจะเดินออกจากห่างจากแม่
ภาหุนาย
ดูบุญหลาย
อา
ไอ้บุญเหลือดิ ช้างสีแดง
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญ
ตังโลกาสาติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาว
ให้ดูครับอะไรนู่นอ่ะ เขาคือใครนะ
กสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะ
โอเคครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับให้เห็นถึงวัฒนธรรมของชนชาติชาวกุยระหว่างคนกับช้างนะครับอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข วันนี้ก็เป็นวัน เอ่อเวียนเทียนนะครับ ก็ฝากกดเอ่อติดตามช่องเราผลงานของช่องเราอะไรที่ ไม่ดีหรือว่าไม่ถูกใจบางอย่างที่ทำไม่ถูกก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ